สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม พบกับผม ModernCat เกมแคสเตอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ครับจะมาแนะนำทีมตีบอสกิลนะทุกคน ทั้ง3ตัวเลย โดยผมจะตีแค่รอบเดียวนะซึ่งอากาศที่มือไม่ดีก็จะอธิบายแทน หลักที่เห็นภาพก็ ยังไงดีอะ ใครที่เห็นภาพก็ ไหนต้องเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยก็รู้เองแหละเพราะว่าเทคนิคการตีก็วนลูปไปแหละครับ ก็ต้องลุ้นการ์ดที่ผมบอกนะ เริ่มที่ตัวนี้กันเลย ที่ผมแนะนำให้ใช้เอาคะแนนนะทุกคน จะเป็นทีมของ m ม d ดิวดัตแอสซาโมนะ คะแนนได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะ ก็ไม่ได้ดีมากแต่ก็ดีจนผมพอใจแล้วกันนะครับพูดอย่างนี้ดีกว่า ก็ดีหนึ่งเลยที่ผมพอใจได้ก็ไม่ได้แย่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ ก็อันนี้สำหรับคนที่มีแบบตัวเยอะๆแต่ก็ไม่ได้ปั้นเป็นตัว แล้วก็ไม่ได้เล่นทุกตัวนี้ก็ เอาสกอร์ต้องเยอะมากอ่ะก็ตัวทุกตัวทุกบอส3ตัวสกอร์ 4,000 up ก็คือโอเคเอ้ย สกอร์บอส3ตัวทุกคนใครแบบไม่ซีมากเอาสกอร์ 3,000 ขึ้นไป 4,000 ขึ้นไปก็ดูคลิปนี้ก็ได้ เพราะยังไงก็ถึงนะผม test หมดแล้ว ก็ผมจะกินอาหารโจมตีทุกตัวเลยนะอ่ะมาเริ่มตัวแรกเลยครับบอสตัวปัจจุบัน จะเป็นบอสที่มีการ CC นะการ debuff ตอนช่วงต้นเกมเลย ก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับ เอาตัวทอนไป2ตัวไป เริ่มกันเลย อธิบายให้เข้าใจทีเดียวนะ จะอธิบายให้เข้าใจทีเดียวเลย ผมคลิปนี้จะเอาไอ้โคตรละเอียดเลยทุกคนละเอียดละเอียดยิบย่อยอ่ะ เริ่มมานะครับบอสจะมีเกราะอย่างนี้นะทั้ง2เฟสเลย เทคนิคการเล่นก็คือ1ตั้งเอทาราซ่าก่อนโดร ย้ำเอทาราซ่าให้ตั้งก่อนโดร เอาว่าโดรตั้งหลังมันจะตีโดก่อนสมมติมันถอด buff โดไปแล้วมันค่อยตีเอทาราซ่าถ้ามันไม่ถอดตั้งท่าเอทาราซ่าได้ full counter ฟรี แล้วเอาเซลดิสซานพลังดาบไปก่อน1ทีแล้วก็เอทาราซ่าเอามาแจตบมันจะเข้าแรงกว่า ตามนี้เลย โอเค การขึ้นมือถือว่าไม่ค่อยดี เห็นไหมตีก่อนแล้วตีทาราซ่าต่อ เห็นไหมผมบอกแล้วทำไมไม่ขอตั้งท่าจะได้เคาน์เตอร์ฟรี1ดอก โอเคขอตั้งท่าที่เรียบร้อย แล้วก็ คานิชิคิริไป2แปรด เอาเลื่อนการ์ดทีหนึ่งเอ้ยต้องเลื่อนดีกว่า เอาใช้การ์ดอีก2ใบไปอย่างเงี้ยทุกคน เธอนี่ชิคิริ บั่นทอนนะ ทีนี้เป็นการบั่นทอนนะได้สกอร์ทีละ20ก็เยอะนะ โอเคไอ้ทาราซ่าเป็นประธานนะการขึ้นมือเป็นการรับเจอด้วย ตั้งท้อนใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วยิงที่โดร ยิงที่ทาราซ่า โอเคเขาได้อันติแล้วเราต้องรีบจบ เราใช้โดตั้งทอนแบบนี้ ผมรวบการ์ดดีกว่า เอาโดตั้งทอนเอทาราซ่าตกไปหนึ่งใบแล้วก็ดัดสับนะ น่าจะตาย พนมมือรอให้พี่เมทัลไปหนึ่งดอก ประแจงัดหน้าไปเกาะหายนะแล้วก็ดัดสับไป โอเค120,000ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวไปหนึ่ง สเกลเวทหน้ามีดับรอนนะหรือว่าสกิลดาบอนัทนากะ บวกกับมีอันติดัดดิ แต่เราก็จะใช้อย่างนี้เลย ประทะแล้วก็สับ แป๊บผมนี้ดีกว่า ผมประทะมันใบหนึ่งก่อน อันติไปสับแล้วเราก็ชกนะน่าจะเข้าแรงกว่า เรามีทอสของโดอยู่นะทุกคน อันติลงไป อยู่ที่140,000ได้สับไปอยู่ที่230,000แล้วโดก็วิ่งเข้าไปชกนะบอสจะเกิดตายนะ ถ้าบอสตายก็จะคะแนนน้อยลงนิดหนึ่ง ผมใช้ skill ได้เยอะขึ้นนะบอสมันรอด โอเคปล่อยมันตีมา ปล่อยบอสตีมา ผมดูเลือดบอสก่อนหรือเท่าไหร่ว่าผมจะใช้เซลดิส ปั่นทอนไปก่อน ช่างมันเถอะเราใช้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยอย่างนี้แล้วก็ใช้อย่างนี้ไป เราตั้งช้อนมาก่อนหนึ่งใบแล้วก็บั่นทอน โอเคบอสไม่ตายสวยมาก แล้วก็อันติโดรเข้าไป ปั้งโอเค จบนะ สกอร์น่าจะดูดีอยู่ เพราะใช้เวลาแค่ 3-4 เทิร์นในการจบ
全てが終わったわけではありません。
โอเคได้สกอร์ใหม่นะ ที่ 2,682 สกอร์นะ ก็ลองปรับใช้กันได้นะอันนี้แค่เป็นการไกด์เฉย เราไปบอสตัวต่อไปเลย บอสตัวนี้ ซึ่งเพิ่งออกไปเอง บอสนี่มันอาจจะทำให้ได้ยากว่าการ์ดขึ้นมือไม่ค่อยดีนะ อ่ะแต่จะจัดทีมให้ดูด้วยกัน เราเอาเดลี่เอริแดงมา ใครไม่มีเดลี่เอริแดงบอกเลยนะตัวนี้สกอร์น้อยมากๆแล้วก็สั่งดัตมานไว้แล้วตัวซับ เอาเป็นแล้วตัวหายตัวเสียเป็นอาเจเมอร์ลินนะ หรือคุณสตาร์ก็ได้ถ้าคุณมีถ้าไม่มีอาเจแดงหรือไม่ได้ปั้นไว้ แต่ผมย้ำเหมือนเดิมถ้าใครเล่นตู้ป่าเดวันนะ มันมีอยู่แล้วมันเป็นตัวแจก ผมหาตัวก่อนนะผมหาแป๊บนึงทุกคน เจอละ บอสเป็นสีฟ้าซึ่งจะใช่ไหมไม่ใช่บอสเป็นสี สีแดงไม่เขียวจำไม่ผิดนะ ซึ่งอาเจโดนเจ็บมากๆเพราะนั้นก็ต้องกันอาเจไว้ดีๆให้ดี ถ้าอาเจไม่เล่นตายคือแพ้เหมือนกัน อาเจคือตัวทำคะแนนเลยผมบอกก่อน แล้วก็ ปนเกียร์นึงนะ แล้วก็ ผมเอาโอ้โหไม่เอาเปลืองเหรียญทองผมจะเก็บไว้แลกอันติของเสื้อแดง ก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็ต้องลุ้นไม่ให้อาเจตายนะ ถ้าบอสมีทั้งติดพิษแล้วก็ห้ามฟื้นฟูเลือดนะ ซึ่งการ์ดก็ต้องลุ้นเยอะกว่าเดิมอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วง แต่จริงอยากให้อาเจใช้เกียร์ของโดโรอ่ะให้อาเจถึกเลยดีกว่า หรือใครทำเกียร์ damage ให้กับน้องโรลีไปแล้วก็ใช้ได้นะไม่ได้ห้าม ผมแนะนำให้เอาเป็นเกียร์ถือด้วยเพราะอาเจคือตัวสำคัญเลย ประมาณนี้เลยทุกคนทีมจะหน้าตาประมาณนี้ไปลุยกันเลยครับผม ถ้าการที่มือไม่เปิดพอจะใช้การอธิบายแทนแล้วกัน เริ่มมานะครับให้เราทิ้งการ์ดที่เรียกว่าการ์ดที่ไม่จำเป็นนะ การ์ดของอาเจเมอรินการ์ดนี้ แล้วก็ใช้เดลิเก็บตกแท็กไปประมาณนี้เลย สังเกตว่ามือผมจะเหลือการ์ด buff นะ แล้วก็การ์ด debuff ไปหนึ่ง ซึ่งอย่างนี้เราก็ต้องลุ้นว่าการ์ดกับที่ขึ้นมือต้องเป็นการ์ดเดลิ ด้วย โอเคการ์ดไม่ดีเลย อันที่สกอร์จะไม่สุดนะแต่ทำไปเถอะ ตีมา แล้วก็ต้องลุ้นหลายๆอย่างเนาะเรื่องอย่างนี้เราก็เลื่อนไป ถ้าการจะรีไม่ขึ้นมือผมอาจต้องรีดูทุกคน ผมอธิบายตรงนี้มันไม่ค่อยเห็นภาพเพราะว่ามันตียากอยู่ แต่ไม่ยากเท่าอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งต้องอธิบายเยอะกว่านี้ ถามจริง เรื่องผมขอออกเลยกัน ก็ phase อธิบายเลยแล้วกันเพราะว่ามันเสียเวลานะอีกตัวหนึ่งเอ๊ะเราลองรีสักครั้งก็ได้ทุกคน ถ้ารอบนี้ไม่ได้ผมอธิบายปากเปล่าละ ตะกี้ลืมบอก สลับตำแหน่งเกาเธอกับเดดีนิดนึง แล้วก็ คือไอ้ผู้ผมอธิบายฟังก็ได้ถ้าทำได้ก็ได้เห็นภาพชัดๆด้วยถ้าเห็นได้ไม่ต้องเสียเวลาอธิบายละ phase แรกนะครับให้คุณเล่น ulti เดรีเอรีแดงให้มานะ เสร็จแล้วก็ buff 3ทิ้งไปเลย หรือจะเก็บหรือตบก็ได้ถ้าไม่มีการ์ดคือนุ่นตบเลี้ยงไปเรื่อยๆเงี้ยจน ulti คุณมาหรือว่า ulti มาก็ได้แล้วก็จบ phase แรก ขึ้น phase 2ใช้ buff 3หรืออาจจะใช้ buff 3แต่ phase แรกแล้ว จากนั้นก็ buff อิสตินเมอร์ลินแช่ทั้ง3แล้วก็ ulti ไป ในกรณีนี้คือคุณ buff 2 buff 3มา phase 2นะถ้า buff แต่ phase แรก phase 2ก็ใช้การ์ดทิ้งสักใบหนึ่งก่อนเริ่มมาเลยอยากใช้การ์ดแล้วใช้แชมป์เผื่อใบหนึ่ง แล้วก็ค่อยทำตาม combo เหมือนเดิม ฟังดูงงๆนะทำให้ดู เอาไว้พิดไปก่อน โอเคการ์ดขึ้นมือดีอยู่นะตอนนี้ เลื่อนเราใช้การ์ดตัวนี้เราเลื่อนการ์ดไปอย่างนี้ ใช้เลื่อน อะไรอย่างนี้กันอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ไปเลื่อนการ์ดเดลี่ออกมาข้างนอก โอเค การ์ดเดลี่ขึ้นมืออยู่ผ่านนะ เราก็มี ulti ไงก็ต้องลุ้นให้อาเจตายนะเฟสนี้ เราทำอะไรไม่ได้จริงๆในการขึ้นมือไม่ค่อยดีแล้ว แรกๆมันดีหลังก็ไม่ดีแล้วนะ ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแค่สะกิดไปก่อน หวังแล้วแค่พึ่งให้เมอร์ลินตายนะถ้าเมอร์ลินตายคือเราแพ้เลย ก็อยากให้หวังว่ามันจะไม่ตีเมอร์ลินผมนะ หวังว่าจะไม่ตีเมอร์ลิน ใช่ไหม โอเคตีเดรี่เอรี่แดง ไม่มีปัญหานะเพราะเดรี่ผมอึดมากผมบอกก่อน เอาที่มาที่น้องอิสติน โอเคอย่างนี้เราจะใช้การ์ดเลื่อนขั้นการ์ดไป ปั๊บ3เราตบ แล้วก็สาดออกไปใบหนึ่ง
インベージョンアロー。
เฟสหน้าถ้าเรามีการเลื่อนขั้นการ์ดจะเลื่อนกับเมอร์ลินนะ สกอร์จะไม่ได้สุดมากนะเพราะว่าผมไม่ได้เก็บแตกต่อเนื่อง ประมาณนี้เลย สังเกตว่าอาเจเมอร์ลินกับตายนะ อาเจผมเรียกว่าอาเจนะติดปาก โอเคการไม่ขึ้นมือไม่เป็นไร แล้วก็ ตบประกับใบหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ผมบล็อกสั่งมันดีกว่า ตบ แช่แล้วก็อันติไป แล้วเซตตบไป แช่ขั้น2
愚かな。
แต่ถ้าใครมีแช่ขั้น3ก็ใช้เลยนะมันจะแรงกว่า แล้วก็อันติไป ถ้าแช่ขั้น3 damage อยู่ที่ประมาณ2 ล้านนะถ้าใครขยันหนุนก็รีติดคลิก
ケチたらい
damage จะแรงขึ้นอีก
ダッセーな。
อันนี้สกอร์อยู่ที่ประมาณ 1,600 นะแต่ถ้าติด crit score จะดีไปถึงประมาณ 2,000 ถึง 3,000 สกอร์ได้เลย สำหรับบอสตัวนี้ ถ้าใครติด crit ก็จะสกอร์ดีประมาณ6 3 4 ถึง 4 ถึง 6,000 ได้เลยนะ ส่วนถ้าใครไม่ติด crit ก็จะสกอร์2 ถึง 3,000 นะอ่ะประมาณนี้ บอสตัวสุดท้ายนะตัวนี้บอกเลยว่าถ้าใครไม่มีดันลอสเวนงานหยาบโคตรนะ อ่ะ คนจะงงทำไมไม่มีลอสเวนและงานหยาบเหรอพี่ มันคือลอสเวนคือ the แบกครับรู้แค่นั้นแหละ ผมจะจัดทีมเลยจะเอาทีมนี้ เราต้องใช้ประกอบด้วยลอสเวนหนึ่งตัว อันนี้ใครต้องหาตัวแบบก่อนนะไว้ต่อเลือดบอส ไอ้บอสเนี่ยผมมองว่ามันยากสุดที่ผมเคยตีมาแล้วนะ มันไม่ได้ยากมันน่ารำคาญนะ เอาเรียกปลุกพลังไปแจกกัดกร่อนฟรี ตัวมันแจกกัดกร่อนโหดมากบอกก่อน แจกขมมันกดใครมา แล้วก็เช็คดัสลอสเวนนะ มันคือตัวแบกเลยทุกคนนะลอสเวนของด่านเนี้ย แต่ถ้าใครไม่มีก็ ใครไม่มีลอสเวนแต่ตอนตู้รีซิโร่เข้าแล้วเงี้ยไปเปิดได้เอมิเลียมา ulti เยอะ ก็ใช้เอมิเลียได้นะเพราะ skill เหมือนกัน แถมสีก็ไม่ได้ซีเรียสด้วยว่าบอสสีอะไรวะ บอสสีแดงต้องจำไม่ผิดนะ เหมือนบอสสีแดงแล้วก็ตัวเอมิเลียมันสีฟ้าสีก็โอเคด้วยมันลอสเวนสีเหมือนกันไง แต่ที่ผมอยากให้ใช้ลอสเวนมากกว่าเพราะว่า passive นะครับ นี่ไง passive เอาคืนก็คือเวลาโดนตีแล้ว crit ติดอ่ะการ์ดจะเลื่อนใช่ไหม เพราะว่าพอขึ้น phase 2ต้องใช้การ์ดตีหุ่นลอสเวนในการฆ่าบอสนะ phase แรกให้เรารับ ulti ลอสเวนมาแล้วก็บึ้มบอสให้ตาย อย่าฆ่าโล่บอสโดยไม่จำเป็น เพราะถ้าโล่บอสตายหมด2ตัวบอสจะเป็นอมตะ2 turn ซึ่งโคตรน่ารำคาญ ulti เข้าไม่ลงบอส ก็ไม่ตาย นะ อันนี้เหมาะกับคนที่มีกิวแล้วกิวเขาจริงจังหรือกิว active หรือว่าคุณต้องการเก็บของกิวนะ เอาว่าโดยทั่วไปก็น่าจะมีคนอยากตีแล้วบอสมันน่ารำคาญ โอเค สังเกตนะครับว่าเนี่ย น้อง เรียกปลุกพลังเราจะแจกกันก่อนนะเห็นไหม ดูตัวโดนกัดกรอบเลยนะอันนี้ แล้วก็ใช้การ์ดไปอย่างนี้ แล้วก็ผีเสริมนี่ แล้วก็ เลื่อนการ์ดไปข้างหลังนะอย่างนี้ อันนี้ก็ทิ้งการ์ดเฉยๆนะ สังเกตนะว่าจบ turn บอสจะโดนกัดก่อนใส่แรงมากๆนะ บอสคลิกที่เรียบร้อย แล้วบอสตีมาต่อ ตีมาอีก ดูกัดก่อนนะทุกคนโว้ยไหมถ้าเบรฟรีนะ นับว่าคุ้มแล้วก็ ตอนนี้ผมเลื่อนการ์ดไปอย่างนี้ เลื่อนการ์ดอีก2ที แล้วก็เลื่อน เอ้ยผมอย่างนี้น่าจะคุ้มกว่า ผมเลื่อนมาข้างหน้าอย่างนี้ เลื่อนอย่างนี้เอานี่เลื่อนมาอย่างนี้ทีนึง อ่ะเลื่อนอย่างนี้ดีกว่าอาจจะคุ้มกว่า ตอนนี้การ์ดติดฟรีนะการ์ดตีหมู่เรามาแล้ว แล้วผมตีถึงนี้เรียกปลุกพลังมา แล้วบอสก็จะตีหมู่อีกรอบหนึ่ง แล้วตีใส่เคาน์เตอร์ อันนี้ใช้ skill buff ไปเลยนะ ใช้ skill buff ulti ดัดเข้าไปแล้วก็ทิ้งการ์ดที่ไม่ใช่ตีหมู่ออกให้หมดมือนะ ulti ดัดเข้าไปบอสจะตายทันทีถ้าคุณ ulti เยอะบอสจะตายเร็ว มานี้เลย การตีหมุนดัดขึ้นมือหน่อยดิโอ้ไม่ขึ้นเลย อันนี้ยากอันนี้ยากอันนี้ยากมาก อันนี้ทิ้งการ์ด ที่ไม่จำเป็นออกไปให้หมด โอเคมานี่ การ์ดที่ผมเก็บมานะผมลดเกียร์ ulti ได้ สวยละลืมล็อกเป้า โลกมันเจ็บ ไม่ต้องห่วงเป็นนี้บอลลดเกียร์ ulti นะ เพราะเนื่องหวังว่าเราได้ใช้มันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ได้ลดเหรอมันมีลดเกียร์ ulti นะผมจำได้ นี่ท่านี้ลดเกียร์ ulti นี่เรียกปลุกพลังเราตายแล้วหนึ่งนะ ถ้าอยากให้มีคนตายนะแล้วสกอร์จะน้อยลง แต่เราก็ช่วยไม่ได้ได้แค่นั้นแหละผมทำดีสุดแล้ว เราเลื่อนการให้กับ นี้2ที แล้วก็อย่างนี้ไป1ใบกัน การจะแบบไม่ขึ้นมือนะทุกคนก็แย่นะ
ケブラール。
แต่ไม่ขึ้นมือเลยทุกคนแย่มาก เป็นเกียร์ที่แย่ที่สุดเลย ทำไงดีอะการไม่ขึ้นมือ น่าจะแพ้นะ แล้วการไม่ขึ้นมืออย่างนี้เล่นยากมากๆ ทำอะไรไม่ได้แล้วแค่นี้ทุกคนสุดแล้วสุดแล้ว เลือกตากมาให้ดีที่สุด ประมาณนี้ทุกคนจะปาดไปอย่างนั้นเลย
今度こそケリをつける。
ถ้ามีปาดสัก3ใบบอสจะตายพอดี อันนี้การขึ้นมือไม่ดีนะการขึ้นมือเป็นอะไรไม่เยอะ แล้วก็บอสโลกสีฟ้าที่ฆ่าได้ฆ่าไปนะตัวมันตีแรง ก็เอาจากมานี้เลยนะ ก็ต้องเลือกการตัดปาดขึ้นมือ3ใบนะแล้วปาดจะบอสร่วงนะ อันนี้ผมขอไปเล่นซ้ำนะ เพราะเป็นถึงเฟส2แล้วเห็นภาพทุกคนแล้วว่าเทคนิคการตีกันยังไงนะ ก็ใช้อิสตินช่วย buff แล้วให้ตัดปาด3ใบก็น่าจะขึ้นสวรรค์นะ โดยตัวโลกสีฟ้าของเฟส2อ่ะฆ่าได้ฆ่านะของเฟสแรกได้ถ้าอยากฆ่าฆ่าได้นะเพราะตัวมันตีแรงมาก คือมัน one shot ได้ทุกคนนะ โอเคคลิปนี้แค่แนะนำการตีบอสกิลสำหรับคนที่อยู่กิลที่ active หรือกิลที่เขาจริงจังเฉยๆก็ ขอปิดคลิปนี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ